เอาละครับการสวัสดีกับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ VTX Channel ครับ วันนี้อ่าไม่ไม่ได้ทำ Warlock อย่างที่ได้บอกไว้นะครับ เพราะว่าเออผมทำมาแล้วนะ <laughs> ลองย้อนคลิปกลับไปดูเออทำมาแล้วนี่หว่าเออเราทำไว้เมื่อประมาณเดือนก่อนนะฮะประมาณช่วงแรกที่ patch Dark Beyond เข้ามานะครับ ก็ทำมาแล้วนะฮะเราก็เลยจะมาเอ่อมา Warrior เลยนะครับ นี่จะเป็น ชุดสุดท้ายนะฮะใน patch เอ้ยไม่ใช่ patch จะเป็นคลาสสุดท้ายครับที่เรายังไม่ได้ทำนะฮะกับของการ์ดแบบมาตรฐานนะฮะของอ่าแต่ละ deck แต่ละคลาสนั่นเองนะฮะโอ้ตัวนี้จะเป็น Warrior ครับ Warrior นี่จะเป็นอีก deck หนึ่งนะที่ไม่มีการ สร้างยานอวกาศหรือเกี่ยวอะไรกับยานอวกาศนะฮะซึ่งถ้าเกิดเราจะเล่นเนี่ยเราก็ไปเอาตัวยานอวกาศที่เป็นกลางมาเล่นได้นะครับ แต่ ในตัวของ Warrior เนี่ยจะหนักไปทาง ดาไนมากกว่านะครับ อ่า นี่นะฮะ อ่า ตัวนี้เป็น deck ที่ผม craft แต่ไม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 ่ใช่ครับ ไม่ใช่ craft เป็น deck ที่จัดขึ้นมานะ เพราะว่าเรายังขาดการ์ดสำคัญอยู่หลายใบนะฮะ แต่นี้ผมจัดผู้จัดการมารีนเข้ามานะ เพื่อที่จะเอาพวก minion legend หรือการจั่วการ์ดมาช่วยนั่นแหละ อ่ามีผู้ดูแลสัตว์ตัวนี้ก็เป็นดาไนนะฮะ นี่เรียกสัตว์ค่าได้แปดมาโจมตี minion ศัตรูทั้งหมด โอเค เดี๋ยวเราจะไปเริ่มกันเลยนะครับ โอ้ ก่อนอื่นก่อนอื่น ผมจัดการ์ดของไอ้ผู้กล้าแห่งไอซารอสอาเซรอสเข้าไปด้วยนะ ตัวนี้เป็นกะจะเพิ่ม minion ระดับตำนานนะฮะของชนเผ่านะฮะขึ้นมือมาไว้เล่นนั่นเอง ที่เหลือจะเป็นชุดดาไนท์ครับมาตรฐานของอตัว Warrior นะครับนี่มันจะมีไอ้ตัวนี้ครับช่วย buff ดาไนท์นะฮะเรายังขาดอยู่อีกหลายใบนะครับเนี่ยดูดิยังขาดอีกหลายใบเลยนะนี่ตัวนี้ก็ไม่มี มันเป็นการ์ด legend ไอตัวนี้ด้วยตัวนี้เป็นการ์ดระดับหายากนะครับ craft ได้ด้วยหนึ่งร้อย dust นั่นเอง เก่งนะ ตัวนั้นไม่เก่งนะ ใบนี้ก็เก่งนะครับนี่เฮ้ยเดี๋ยว Warrior อยู่ไหมเนี่ย Warrior โอเค <laughs> นึกว่าโดดไปอันอื่นแล้ว เรายังขาดเอ่อเวเลนนะฮะ ในการ์ดชุดของเอ่อ Warrior มันจะต้องมีตัวนี้ด้วยนะครับ เพื่อใช้เสียงสุดท้ายคำรามสู้ศึกนะฮะ ของอ่าของดานายทุกตัวที่เราเล่นนะครับนี่โยยูนะครับ เสียงสุดท้ายคือใช้เอฟเฟกต์คำรามสู้ศึกแล้วก็เสียงสุดท้ายของดานายตัวอื่นทั้งหมดนะที่คุณเคยเล่นในเกมนี้นะครับไอ้คำว่าที่เคยเล่นในเกมนี้หรือจากนี้จนจบเกมนี้แม่งเนี่ยโคตรดีเลย ถ้ามีกับตัวไหนตัวนั้นตัวตัวนั้นเก่งครับ อ่าไอการเล่นของเราก็คือถ้าเกิดเรามีเวเลนอยู่ใน deck แล้วนะมันจะจะโกงมากเลยแล้วเพราะว่าไอการ์ดดานายที่เราเล่นมีความสามารถพิเศษเยอะใช่ไหมมีตัวที่พวกอ่าสุ่มมอบทักษะพิเศษให้กับดานายตัวถัดไปที่จะเล่น หรือบางทีก็จะมีการ buff แล้วก็มอบจู่โจมให้ดานายตัวถัดไปที่จะเล่นอีกเหมือนกันนะฮะ ตัวนี้สามารถ craft ได้ด้วยพันหกร้อย dust ครับ ซึ่งมันแพงมากเลยครับ ลองไปเปิดการ์ดหากันก่อนก็แล้วกันนะ <laughs> อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง craft นะเออลองเปิดหาดูก่อน เราก็ยังมีในคอลเลกชันเรายังขาดอยู่อีกหลายใบนะครับ นี่ใบนี้ก็ไม่มี นี่ด้วย โอ้นี่อันนี้ใบนี้เจ๋ง แลกเปลี่ยนครับเรารู้สึกถ้าทำลายหุย ทำลายยานอวกาศ หรือชิ้นส่วนยานอวกาศของศัตรูหนึ่งชิ้น ว้าว ว้าว ไอตัวนี้มันโกงเลยนี่หว่าเนี่ย <laughs> อ่าโกงยังไงนะครับ คือถ้าเกิดว่าศัตรูมียานอวกาศแล้วนะครับ เราสามารถที่จะเล่นในตัวนี้ครับ เพื่อที่ทำลายยานอวกาศได้เลยนะนี่ไงคำรามรู้สึกคือทำลายยานอวกาศนะครับ หรือถ้าเกิดมันเป็นชิ้นส่วนยานอยู่ยังไม่ประกอบเป็นลำนะครับ เราก็สามารถทำลายชิ้นส่วนได้นะครับ เออ ทำลายได้หนึ่งชิ้น ผมว่ารอให้มันประกอบเป็นลำก่อนดีกว่า <laughs> แล้วก็ทำลายยานมันทิ้ง อันนี้พอได้ เออ พอได้สองใบ แต่โอ้โหสี่ร้อยดัตเนี่ยคาทีนึงอะ กระเป๋าแห้งเลยมีอยู่สามสิบห้าดัตเนี่ย ไม่พอเนี่ย โอเค เราเปิดสองการ์ดจะได้แค่การันตีระดับสีฟ้าระดับหายาก แค่หนึ่งใบเป็นอย่างต่ำนะ แต่ว่าตอนนี้กำลังเก็บเหรียญทองครับ ได้พันห้าร้อยแปดสิบเหรียญทองแล้ว ผมจะรอ mini set นะ เพราะว่า mini set มันจะมี legend สี่ใบ เสมอนะครับ ผมก็จะดูว่ามันมีเวเลนอยู่ในนั้นหรือเปล่านะ ถ้ามันมีก็จะซื้อนะ เพราะว่าเวเลนเนี่ยคุ้มมากๆเลย มันใช้กับดาไนท์ที่เป็น minion ที่เป็นกลางของ patch Beyond เนี่ย ได้ดีมากเลยนะครับ เพราะว่า อ่ามันสามารถใช้ได้กับทุกคลาสนะครับ ไอตัวที่เป็นดาไนเนี่ย โอเคเอ้ยเดี๋ยวนะ เป็นมาตรฐานนะ เราจะไม่ได้ จะไม่ได้เจอ deck ที่มันพิสดารมาก เออ เมื่อวานก่อนเข้าเกมมามีการปรับการ์ดนิดหน่อยนะฮะ ประมาณ ห้าหกใบได้มั้งที่ที่ไปดู แต่ว่าการ์ด quest ของ Warlock นะฮะไอตัวที่มัน อ่าโอนความเสียหายของตัวมันเองให้ฮีโร่ฝั่งเราเนี่ยไอตัวนั้นน่ะ มันโดน nerf ไปแล้วนะครับ เออ เออโอเค อ่า เอานี่เก็บไปก่อนใบนี้มัน ค่าไล่มันสูงไปนะฮะ เฮ้ย ขึ้นมือมาแล้วว่ะ ขึ้นมือมาไวจังนะ มันมีแค่ใบเดียวด้วยนะ เนี่ยไอตัวเนี้ยมันมีแค่ใบเดียวใน deck นะครับ โอ้หลายกาด เรายังไม่เล่นดาไนท์
สุขสันต์งานฉลองวินเทอร์เวล
โอ เค เราสามารถ อันนี้คือเรียกสัตว์ แปดแปดให้คู่ต่อสู้แล้วก็มันโจมตีมินเนี่ยนของเขาทั้งหมดก็ โอเค แต่กว่าจะเล่นได้ต้องนู่นนะมีเจ็ดมานานนะ เลขของศัตรูนี้น่าจะเป็นวิญญาณธาตุแล้วก็เวทมนต์ไฟนะ ถ้าอิงตามแพท Dark Beyond แล้วคงไม่ใช่เป็น deck ขุดค้นใช่ไหม <laughs> เอ้ยอาจจะเป็นเออแขนงเวทมนต์ก็ได้นี่เออ แบบเวทมนต์หลากหลายแขนงไง เดี๋ยวการ์ดสองใบค่าหนึ่งต่อดาวไนท์แต่ละตัวในสนามฝั่งเรา เนี่ย
ที่นี่ดูจะไม่มีสิ่งมีชีวิตที่มีปัญญาเลย
ปั๊บห้าบัฟเรียบร้อย แย่แล้วแบบนี้ไม่ดีแน่มนุษย์อวกาศลอยเคว้ง <laughs> อ้าวเขาคิดนานซะด้วยสิ เฮ้ยเฮ้ยอะไร ชี้ใส่ตัวเองหิวเหรอไม่ใช่เนี่ย แช่แข็ง อ้าว เอ้าไปทำลายช่องทางหากินเราอีก <laughs> ไอตัวนั้นใช้อ่าโทเทมเมื่อกี้ใช้บัฟเกาะแล้วก็จั่วการ์ดฟรีนะเมื่อจบ turn นะฮะเราจะได้มีเกาะเรื่อยๆก็ไปทำลายทิ้งซะแล้วโอ้โหเสียดาย
เวลาจะหมดแล้ว เจ้าชนะ
เอ้าอะไรเนี่ยโอ้ยอมแพ้ทำไม เพิ่งจะได้เล่นเอง อ๋อสองดาวแบบงงๆชนะแล้ววะครับ <laughs> ชนะแล้วยังไม่ได้แสดงผลงาน ยังไม่ได้แสดงฝีมือเลย เอาใหม่อีกทีนึงได้ไหมเอาใหม่อีกทีนึง อ่าฮะเอาใหม่เอาใหม่
แกรอชพบกับแกรัช ชัยชนะคือความ
เด็กแม่งเดียวเด็กเดียวกันแน่ๆเลย
ไม่เมตตา
<laughs> จะต้องเป็น เด็กเดียวกันชัวร์อ่าเก็บผู้จัดการมารีนไปก่อน เอาดาไนท์ไว้เวนมนบัฟเอาไว้ด้วย โอ้ บัฟเลยไหมเอาเวทมนต์สนามลงไปก่อนแล้วกัน อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งบัฟ ตัวที่มันอ่ามันยังไม่ใช่ไม่ใช่มินเนี่ยนตัวใหญ่
ข้าขอเสียงทุกคนหน่อย แย่แล้วแบบนี้ไม่ดีแน่
อันนี้คือค้นพบ เวทมนต์หนึ่งใบใช้เกาะสองแต้มเพื่อค้นพบอีกทีหนึ่งไม่มีครับ ผมไม่มีมินเนี่ยนมีแต่การเวทมนต์ นี่มัน หรือจะเป็น เด็กไอ้นี่เปล่า ไอ้ Festival of Legend อ๋อโอเคอ่าอันนี้ได้นะ เราบัฟก่อนได้นี่อ่ะบัฟเลยมันมีแค่ใบเดียวแหละมันต้องโดนตัวนี้แน่ๆเออนั่นแหละ แบบนี้ไม่ดีแน่ได้บัฟเพิ่มอ่า อีกทีนึง บัฟอีกทีนึงโอเค แบบนี้เล่นง่ายนะครับเพราะว่าถ้าเกิดมินเนี่ยนมันขึ้นมาอ่าขึ้นมือเรามาแค่ใบเดียว แล้วก็นี่ไงใช้โปรตีนเต็มแก้ว buff buff ได้นะครับ buff แบบล็อกหัวได้ <laughs> เพราะเรารู้ว่ามันจะต้องลงหัวไอ้ตัวนั้นแน่นอน เออ buff ล็อกหัวไงล่ะ โอ้โห น่าสนใจ เฮ้ย ทำลายทิ้งเลยเหรอ โถ่เอ้ย นี่เลยเอาชนเผ่ามาครับ ไอ้ของดี ของดีอีกด้วยซิวานัส แล้วก็ เฮลเฮลสกรีมแกรมมอร์เฮลสกรีม ถ้าเราจะเล่นตัวนี้ต้องมีหกมานาแล้วก็กับสนามด้วยนี่ โคตรโกงดูดิบวกพลังโจมตีบวกสองครับแล้วก็บวกอีกหก แปด เก้าสิบสิบสองแต้มเฮ้ย สิบสองแต้มเลยเหรอ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยสิบสองแต้มเลยเหรออุ้ยเก่งจริงเลยอ่ะ <laughs> ตัวมันเก่งมากเลยเราอาจจะเทรดทีเดียวนี่ เลือดศัตรูเยอะๆนี่ก็หายวับได้เลยนะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยว buff อีก buff อีกต้อง buff ให้โดนตัวนี้ไอ้ทำไงดีวะ เราต้องเล่นซิวาน่าก่อน ระหว่างว่าการ์ดใบที่จะ buff เนี่ยมันจะต้องโดนในตัวนี้นะ สองแก้วอ่ะเลยสองแก้ว อ่า มา
ข้าไม่มีเวลามาเล่นเกมหรอก
ไม่ได้มันก็ดึงขึ้นมือดีอ่ะ เฮ้ยโอเคเลยโอเค เออโอเคเลยนะโอเคดีดีดี buff อีกทีให้ขอให้โดนได้ไหม <laughs> buff ให้โดนอีกที ไม่ใช่แล้วว่ะ deck เขานี่จะต้องเป็น deck ไททันไอ้ไอไอโอดินนะโอดินเออ ต้องเป็น deck โอดินชัวร์ ฉลาดนี่ อืม อ่าเอาใหม่เอาใหม่อีกทีเอาชนเผ่ามาใหม่ดิ อ่า สองใบเลยพี่น้อง สองใบเลย อ่าเกาะหน่อยนะ เกาะมา เราลองเล่นให้เขาตกใจสักทีนึงไหมแบบบวกบวกไป เราโอ้ว้าว คาถาใหญ่คริสตัล อ่ะถ้ามีดาไนท์บนมือเยอะๆมันก็จะคุ้มอ่ะนะ เฮ้ย เปิดผู้จัดการมาลีนก่อนเลยว่ะ เอางี้แล้วกันอ่าเขาไม่นี่เรา เดี๋ยวหาการเวทมนต์มาเล่นซะก่อน โอ้ อืมไม่พอ อ่าฮะ เอามาดิ เอ้ยนี่ได้นี่ได้เอ้ยโกงโกงการ์ดโกง โอเค อ่า เอ้ย <laughs> เอานี่ก่อนเลย buff เลย อ่าเราอาจจะรับ damage นิดหน่อยไม่เป็นไรครับนิดหน่อยนิดหน่อย เอ่อ อันนี้ได้ เปิดการ์ด legend ว่ะ เฮ้ย บ้าไปแล้ว โดนแน่ เอาเกาะไว้ <laughs> โดนแน่เหลือสิบห้าอ่าหกเจ็ดแปด สิบสอง โอ้โห โอ้โห ของแท้อือหือ
รัดเข็มขัดให้แน่นล่ะ รัดเข็มขัดให้แน่นล่ะ
พลิกโผ เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ เชี่ยโดนเหตุ ไม่สนแล้วบัฟแม่งเลย โดนตัวอะไรก็ช่างบัฟให้หมด อืมนี่แหละ อืมเฮ้ย เจ๋งเจ๋งไอ้อันนี้ได้แล้วเล่นได้แล้ว อ่าสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้า สองใบโอเคได้แล้ว เฮ้ย ซีรีแอคดีลักสามพัน โอ้โห โอ้โห ยังไงดีวะเรา ฮะยังไงดีเนี่ย
ที่นี่ดูจะไม่มีสิ่งมีชีวิตที่มีปัญญา
ไม่ได้ หยุดความคิดอย่างนั้นเอาไว้เลยทำอย่างนั้นไม่ได้ว่ะ โอ้โห ไป ยอมแพ้ไป <laughs> แม่การ์ดมันไม่พอเล่นนะครับ โอ้โห อืม แย่มากเลย เออ เราขาด เนี่ยขาดจริงๆนะ ขาด ขาดพวกการ์ดสำคัญสำคัญจริงๆ เออ deck มันไม่สมบูรณ์นะครับ เนี่ยเราก็พอที่จะอธิบายให้ดูได้นะครับ เพราะว่าเราเห็นว่าการ์ดอะไรมันใช้งานยังไงแล้วนะ แต่พอมันไม่มีแล้วก็ deck มันก็จะขาดขาดหน่อย เออแต่ก็ดีนะครับสำหรับ Warlock นะ มันจะมีเอ่อตัวนี้นะที่ผมว่าที่เล่น combo ให้ดูเมื่อกี้คือมันดีมากเลยคือ เราทำให้ minion เนี่ยเอ่อ เสียพลังชีวิตไปหนึ่งแต้มก็จริงแต่ว่าได้บวกสองนะครับ ซึ่งจะเป็นการดีมากๆ ถ้าเกิดว่าเราได้เล่นกับนี่ตัวนี้ ตัวนี้เนี่ยค่าร่ายเดิมเขาอยู่ที่แปดนะฮะ แต่ว่าเวทมนต์ที่ผมใช้เล่นเนี่ยทำให้ค่าร่ายของตัวมันเองลดลงไป ลดลงไปสองนะครับ ก็เลยค่าร่ายมันเหลือหก นะหลังจากที่เรา อ่าไอตัวเนี้ยคือมันจะมี พลังโจมตีบวกหกแต่ถ้าเกิดว่าพลังชีวิตของตัวมันเองไม่เต็มนะครับ แต่ว่าเมื่อกี้คือบวกอีกนะ มันมีตัวที่เราใช้บวกพลังโจมตีเข้าไปอีก ทำให้กลายเป็นว่าเราอาจจะเล่นเนี่ยไอตัวนี้ในใน turn เดียวอาจจะ trade ศัตรูทิ้งได้นะ เพราะว่าเรามีการ์ด buff ค่อนข้างจะเยอะนะสำหรับ อ่าวอลวอริเออร์อ่ะ มีใบนี้ครับนี่ปกตินี้ใช้ buff คือมัน buff เป็นอ่าในมือแบบสุ่มนะ มันก็ไม่ได้ว่าจะ แม่นจะโดนทุกตัวหรอก แต่ว่าเรายังมีการ์ดใบอื่นที่ใช้ buff ได้อีกนะครับ อันนี้อะไรอันนี้ไม่ใช่ไอ้ buff การ์ด buff มันอยู่ไหนวะ อืม จำได้ไหมนี่ นี่ไง อันนี้ก็อีกใบหนึ่งมอบสามสามให้ minion ฝ่ายเราหนึ่งตัว อันนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เราจะเอ่ออาจจะลงการ์ดเวทมนต์สนามไปสองใบนะ เนี่ยอย่างเช่นเอ่อลงไอตัวนี้ไปสองใบก่อนก็ได้ครับ แล้วก็ใช้ในการเล่นนะฮะ เออตีสองครั้งไง buff พลังโจมตีเพิ่มอีกบวกอีกสอง สองเป็นสี่บวกสี่แล้ว น่าจะมีอีกนะ น่าจะมีบวกอีก แต่น่าจะใช้ไม่ได้สำหรับ deck มาตรฐานครับ แต่ผมว่า deck ทั่วไปทำทำได้นะ โอเค เดี๋ยว อ่า ลบไม่เป็นไรนะ นี่ลบลบไปเลย อ่า ถ้าเกิดเราจะเล่นกับพวก อ่า ไอพลังชีวิต minion หรือว่าไอบวก buff minion อะไรพวกเนี้ย เราสามารถทำได้นะครับสำหรับ Warrior นะ แค่สำหรับ Warrior ตัวเดียวนะ คลาสอื่น คลาสอื่นไม่เกี่ยวนะครับ ไม่มีการเก็บแล้ว buff นะ มีแต่ของ Warrior เท่านั้น อ่า ตัวนี้ คุ้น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  เหมือนจะเคยเห็นค่าไล่ประมาณค่าไล่สามนี่แหละ อยู่ไหนวะ อันนี้เราคิดไปเองหรือเปล่าเฮ้ยเราจำได้มันมีการ์ดอยู่ที่ไหน เฮ้ย จำผิดแน่ๆเลยเรา ใช่ใช่ไหม อืมไม่ใช่นะไม่น่านะไม่น่าจะจำผิดนะ โอ้จำผิด ไอตัวนี้มัน ของพาดินนี่หว่า <laughs> เออไม่มีไม่ใช่ไม่ใช่ของเยอะของของพาดินนี่หว่า อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรถ้าเกิดว่าเราจะเล่นแบบอ่าอิสระของ Warrior นะเรามีตัว buff อยู่นี่ค่าไล่ห้าตัวกองมาเลยกดตัวกอง ค่าไล่ห้าของเป็นกลางนะนี่นี่ตัวนี้ ตัวนี้จะทำการ buff minion ของเรานะครับเมื่ออ่าเขาจู่โจมนะจู่โจมโจมตีนั่นแหละ จะทำการ buff minion ทั้งหมดนะครับในมือเรานะครับบวกหนึ่งทันทีอ่าตัวนี้ก็ดีนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าอ่ามันเป็น legend น่ะ เราอยากได้การ์ดธรรมดาธรรมดาที่ใช้ buff มันก็มีเหมือนกันครับแต่ว่ามันอยู่ใน อ่า Festival of Legend นี่ใบนี้จะเป็นโทเทมครับนี่โทเทมสเตอริโอนะฮะ ก็เมื่อจบ turn ก็จะทำการ buff อ่าบวกสองครับสองสองให้ minion ในมือเรานะฮะ แต่ว่ามันก็จะบวกได้แค่ทีละตัวนะครับแล้วก็ตัวมันเองเนี่ยอาจจะโดน trade เร็วนะฮะซึ่ง ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นี่มีอันนึงนี่มอบพลังโจมตีบวกหนึ่งนะฮะให้ minion ในมือคุณประเภทละใบนะครับ สุดยอดตัวนี้ดี <laughs> ตัวดีตัวดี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 มากดีมาก อลองไปเล่นกันได้ครับสำหรับ Warrior นะ Warrior เอ่อตัวนี้แม่น่าเสียดายนะครับการ์ดมันไม่ครบ อ่ากดลบไปไม่เป็นไรเพราะว่าถ้าการ์ดมันครบแล้วมันจะเจ๋งกว่านี้นะฮะอย่างเช่นไอ้ตัวนี้อันนี้ผมเขียนว่า deck ระเบิดเหมือนก็จริงนะแต่ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเป็นการ์ดระเบิดนะฮะ ระเบิดนะนี่ระเบิดกอบลินนี่ก็เรียกระเบิดกอบลินนะมี อ่าเรียกการ์ดยูเพื่อจะมาพวกชกอ่าป้องกันมีทำลาย minion ที่พลังชีวิตไม่เต็มคล้ายๆกับอ่าการ์ดวิมลประหารแต่ว่าค่าไล่มันเพิ่ม มาหนึ่งอ่านี่ได้เกาะด้วย อ่าตัวนี้ประแจบูมนะครับไว้ทำอ่าทำการใช้เอฟเฟกต์เสียงสุดท้ายของ minion ของเราอะที่เป็นเครื่องจักรด้วยนะนี่สับระเบิดนะ เข้าไปใน deck ศัตรู อ่ามีนี่ก็เรียกระเบิดออกมาในสนามนี่ระเบิดเอ่อระเบิด minion ศัตรูด้วยตัวนี้ นี่ก็เป็นยิงกราดอ่ามีการสับไดนาไมต์เข้าไปใน deck ศัตรูเอาไว้ทำลายการ์ด นี่เรียกก๊อปปี้แล้วก็ตัวนี้ก็สับระเบิดเหมือนกันครับ แต่ว่าสับทีเดียวสามใบนะครับ เข้าไปใน deck ศัตรูนะ ไอ การ์ดสับระเบิดเนี่ยมันไม่ได้มีแค่ในของ patch อ่า patch ไอ้ Badlands นะ หรือว่าใน patch เอ่อที่เป็น ไอตัวเอ่อตัวการ์ดที่จะเป็น patch อะไร Whizbang Workshop อ่าไม่ได้มีแค่ patch Whizbang นะ มันจะมีเอ่อแบบตั้งเดิมครับ แต่ว่าการ์ดมันค่อนข้างที่จะ เป็น patch ที่เก่าแล้ว แต่มันก็จะไม่ใช่ปัญหาถ้าเกิดว่าคุณเป็นผู้เล่น อ่าแบบอิสระนะครับ ไม่ได้ไปเล่นแบบมาตรฐานนะ มันก็จะไม่เป็นปัญหา โอเค อ้าว ชิบหายแล้ว ไม่ใช่นี่อ่ะ ค่าไล่สี่ถ้าจำไม่ผิด นี่นี่นี่ ตัวนี้ โอ้ ค่าไล่สี่ จ่อเวลาหาระเบิด ไอแพดนาฬิกาทรายนี่มันแพดอะไรวะ <laughs> อันนี้อันนี้อาจจะไปเปิดสุ่มเจอมา ตัวนี้คือใช้ craft ด้วย สี่สิบ dust นะครับ นี่ครับ แต่ถ้าเกิดเรากดอัปเกรดไปที่สามร้อยหกสิบเนี่ย เราได้ได้เป็นการ์ดสีทองมานะ อ่ะมันจะเป็นขอบทอง แต่ว่าผมเดิมๆก็ใช้ได้ครับ ดีอยู่แล้ว โอเค เอามาใหม่ตัวนี้นะครับทำการสับระเบิดนะครับ การ์ดระเบิดเข้าไปใน deck คู่ต่อสู้นะครับ การ์ดระเบิดแบบนี้หน้าตาแบบนี้นะ ระเบิด เมื่อคู่ต่อสู้จั่วการ์ดได้ก็จะทำการสร้างความเสียหายห้าแต้มมาให้คู่ต่อสู้ครับ จะอารมณ์คล้ายๆกับ Death Knight โรคระบาดประมาณนั้นเลยครับ แต่ว่าของ Death Knight เนี่ย มันจะสับหนึ่งใบเนี่ยสร้างความเสียหายสองแต้ม แล้วก็จะมีเอฟเฟกต์สามอย่างก็คือ เรียก minion ให้เราเพิ่มค่าร่ายของการ์ดศัตรู แล้วก็อย่างสุดท้ายก็จะเป็น ไอ้เลือดอะ สูบชีวิตเนาะเออทำให้ฮีโร่ของเราได้เลือดของศัตรูมา แล้วที่เหลือก็จะเป็นของแถมนะครับเออเป็นการ์ดอะไรนะ นี่ ไอ้นี่มี เครื่องย้อนเวลา อะไรพวกเนี้ย ถ้าเกิดไม่เล่นก็ไม่เป็นไร <laughs> เปิดโชว์ให้ดู เออ เปิดโชว์ให้ดูไปเลย อืม ยังมีอีกนะ คุ้นๆเหมือนค่าลายสามหรือเปล่า มันเป็น อ่า เป็น minion ครับ เป็นตัว minion เหมือนกันเนี่ย แต่ว่าใช้การสับระเบิด อ่า ตัวนี้ ตัวนี้กอบลินไคลานใน อ่า patch อ่า Shadow League of Shadow นะครับ ตัวนี้ใช้สับระเบิดเหมือนกันนะครับ คือถ้าเกิดคุณจะเล่นอ่า deck ที่เป็นแบบสับระเบิดสับการ์ดเข้าไปเนี่ย ไอตัวนี้คือตอบโจทย์นะฮะ เพราะว่าแต่ละใบของเขานี่คือสร้างความเสียหายห้าแต้มอย่างแน่นอนนะฮะ คือแรงมากนะครับ ไม่ต้องมาใช้การ์ด buff เหมือน Shaman Shaman เอ่อการ์ดที่สับอุกกาบาตเข้าไปอ่ะ หนึ่งใบจะสร้างความเสียหายสองแต้มครับ แต่ว่าถ้าเกิดคุณอยากให้มันอ่าแรงกว่านั้นอ่ะ ก็ ต้องเล่นมินเอ่อไอสำแดงเวทของ minion วิญญาณธาตุตัวหนึ่งเอ่อผมอธิบายไว้แล้วนะครับในของชาแมนนะในคลิปเก่านะอธิบายไว้แล้ว นะครับ คือมันจะ แต้มมากสุดก็แค่บวกอีกสองแต้มนะครับ ก็ใบละสี่แต้ม แล้วก็ไม่ได้โดนฮีโร่ศัตรูด้วยนะ คือมันจะสุ่มมานะครับ สุ่มโดน minion แต่ไอของ วอริเออร์ เนี่ยรับประกันว่าโดนหน้าศัตรูแน่นอนครับห้าแต้มนี้นะฮะ โดนเต็มๆนะฮะโดนห้าแต้มเต็มๆยังมีอาวุธอีกอันหนึ่งด้วยนะครับไออาวุธ อาวุธ น่าอยู่ในแผ่นนี้อ่ะนี่นี่ตัวนี้คืออาวุธของเขานะครับใช้ในการสับระเบิดอีกเช่นกันนะฮะ ก็สับกันรัวๆนะครับสับสองครั้งนะเมื่อโจมตีก็ สับเข้าไปอีกนะครับแต่ถ้าเกิดเรามีการ์ดที่ใช้เพิ่มความทนทานของอาวุธนะฮะจะทำให้การสับการ์ดเนี่ย <laughs> มันสนุกมากขึ้น <laughs> สับได้เรื่อยๆเลยนะ เออมีไหม พวกเพิ่มความทนทานของอาวุธไม่น่าจะมีนะต้องไปดูตัวเป็นกลางนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้สำหรับเอ่อ deck ของเรานะครับตัวที่เป็นดราไนท์นะครับของ Warrior นะครับน่าเสียดายนะครับที่การ์ดมันไม่ครบแล้วเราก็ทำดีที่สุดแล้วนะ <laughs> เกมแรกเขายอมแพ้เกมที่สองเราสู้ไม่ได้นะครับเพราะว่าการ์ดเขานี่มันแน่นแน่น deck มากนะครับเขาการ์ดเขาเต็ม deck มานะฮะ อ่าสำหรับคลิปต่อไปยังยังไม่มีไอเดียครับยังไม่บอก เดี๋ยวมาก็เห็นเองนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบคลิปไปแต่เพียงเท่านี้นะครับท่านใดที่ดูมาถึงจุดนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์ให้เราด้วยนะครับถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับถ้าเกิดยังไม่อยากพลาดอะไรเด็ดๆนะครับสำหรับเกม HearthStone นะครับว่าการ์ดใหม่ๆกิจกรรมใหม่ๆอะไรมานะฮะ เราจะมาทำให้ดูอย่างทันท่วงทีเลยนะครับ